โลกได้เข้าสู่ยุคใหม่ หมดยุคแห่งความเชื่อ เราอยู่ในยุคแห่งการตื่นรู้ กลับสู่ยุคต้นกำเนิดที่มีแต่พลังงานบวก เหมือนยุคที่โลกเคยเป็นมิติที่ห้ามาก่อนตั้งแต่เริ่มแรก มีแต่พลังงานดี แต่โดนฝ่ายมืดมาสอนให้มนุษย์ทำสงคราม ฆ่าสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง และทานเนื้อสัตว์ มีพฤติกรรมที่หยาบและไร้สำนึก มีอีโก้ ยึดถืออัตตาแบ่งแยก โลกจึงกลายเป็นมิติที่สาม มีแต่มายา พลังงานลบครอบคลุมโลกของเราเอาไว้เป็นที่คุมขัง จนเหล่าบีอิ้งต่างๆได้เข้ามาช่วยเหลือต่อจากนี้ไป ทรัพย์สินทางวัตถุจะค่อยๆเสียคุณค่าของมันไป ทรัพย์สินของจิตวิญญาณจะเข้ามาแทนที่ด้วยความรัก ความเมตตา ความเอื้ออาทรและปัญญา จะเป็นนิสัยและพฤติกรรมใหม่ของมนุษย์ จะเกิดความรักและความสามัคคีเพิ่มขึ้นวันละเล็กวันละน้อย จนขยายกลายเป็นจำนวนมากในที่สุด เพราะนี่คือหนทางเดียวของการอยู่รอดอย่างมีเหตุผล ให้ขยายหัวใจตัวเองให้สูงขึ้น สร้างความงดงามภายใน ให้เลือกความรัก ความเมตตากรุณา มากกว่าความกลัว เหตุผลเพราะความรักคือการรักษา ความรักคือพลังงาน ความรักคือแสงสว่าง คือพลังแห่งต้นกำเนิดจากพระผู้สร้าง การก้าวเข้าถึงจุดความเป็นพระผู้สร้างได้โดยสมบูรณ์ ต้องมาจากจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความรักจากส่วนลึกของหัวใจอย่างแท้จริง และต้องการส่องแสงสว่างช่วยกันขับเคลื่อนให้ผู้อื่นได้ตื่นรู้ มีจิตสำนึกที่ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง สมดุลตามแนวเดียวกับจิตของพระเจ้า จิตของจักรวาลนั่นเอง